ครับพี่น้องครับ สวัสดียามมื้อเช้าครับ มื้อนี้พาเข้าป่าหาเห็ด มาเบิ่งพี่น้อง ไปลุ้นกันว่ามันสิมีบ่ สวัสดีทักทายสีเช้าๆครับ บรรยากาศครับ มื้อนี้อากาศดีครับ เข้าป่าหาเห็ดครับพี่น้องครับ พาพี่น้องไปหาเห็ด ไปเบิ่งกันเลยครับ โอ้ พี่น้อง พอแล้ว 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 มันเห็ดอีหยังนี่ เอ๊ะ เห็ดหยังพี่น้องครับ คือยังเห็ดไข่แท้ เห็ดอีหยังน้อยเนาะ งามอยู่ครับ บ่ทันได้ถ่าย มันมืดว่าหั่น บ่ได้แจ้ง มาเช้าเติบครับ พี่น้องมาดู เข้ามาคราวเดียวเด้ครับนี่ เขาเจ้าว่ามันออกหลายมื้อแล้วซั่นนะ ได้มาเลาะดู อุ้ย มันยังน้องมาสิพี่น้องเอ้ย แม่งเตะเห็ด <laughs> เฮ้ย เห็ดไข่เด้อพี่น้อง เอา ไปเบิ่งกันต่อครับพี่น้องครับ มีใบ สีคือใบไม้บ่พี่น้องว่า เห็ดอีหยังมึงดู ปื๊ด สวัสดีเนี่ย ดอกใหญ่คักดอกใหญ่แน่ กินได้บ่พี่น้อง ปื๊ด พี่น้องว่าเห็ดอีหยัง แม่ง เห็ดถ่านบ่พี่น้อง เห็ดอีหยัง ใหญ่คักใหญ่แน่ <laughs> สีคือใบตองเลย แม่ง ไปเบิ่งกันต่อครับ ครับพี่น้องครับ สิพาไปเบิ่งหม่องเก่า <laughs> หม่องเห็ดเผิ้งมันสิมีบ่นะพี่น้อง มันสิมีบ่ โอ้ย คืออยู่พี้เนาะบัดทีนี้ มันหอด โอ้ย เอา ว่าดอกนี้ก่อน โอ้ย เอา แสดงว่าสิมีอยู่พี่น้อง ย่างไปเบิ่ง ท่านได้ฮอดหม่องเด้ มันมาออกก่อน เห็ดขาว เห็ดขาวก็เอา เอาหมด เห็ดขาวดอกงามๆพี่น้อง มีเห็ดขาวครับ เห็ดดิน เห็ดขาว แต่เห็ดเผิ้งสิมีบ่ บ่ ดูเห็ดขาวอ่ะพี่น้องเอ้ย เห็ดขาวครับ พี่น้องก็คือกันบ่ เห็ดขาวบ่ เพิ่นเอิ้นเห็ดอีหยัง เห็ดดิน ดอกกำลังตุปุขึ้น โอ้ ยังเก่ามีบ่พี่น้อง คือบ่มีจักดอกเนาะ คือจะมีดอกเดียวแต่ทางเขาเนาะ <laughs> บ่มีพี่น้อง บ่เกิดอีกเลย มายามใดบ่เคยผิดหวังเลย เห็นบ่ ได้ดอกเดียวครับพี่น้องครับ ได้ดอกเดียว โอ้ โอ้ย ดอกนี้ครับ โอ้ย เสียดายเด้ เน่าพี่น้องเอ้ย ดู ดอกบักงามเลยเน่า เฮ็ดเสื้อต่อไป เสื้อ เฮ็ดเสื้อ ไปเบิ่งกันต่อครับ โอ้ย พี่น้อง เห็ดเผิ้งอันนี้ก็ยังตัวนี้ หว่านหมดแล้ว โอ้ งามเลยครับ งามบ่ พี่น้องว่า ยังงามเลย โอ้ งาม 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 เอาไปเบิ่งหมู่ มันมีหมู่บ่พี่น้อง แต่เก่ามีไม้เสี้ยนเด้ มีดอกเดียวโคโล เอาไปเบิ่งกันต่อครับ เอาละครับพี่น้องครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย กี่ภาพเมื่อบ้านนี่ ได้ พอได้แกง ตาหนึ่ง ตาหนึ่ง เต็มตาเนี่ย คือเก่า ได้เทิงหน่อไม้ มื้อนี้วันที่ 29 29 กรกฎา สิงหา 2568 หมานคือเก่าครับ ขอบคุณคุณสำหรับการติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ